สำหรับคนที่เข้ารับอิสลามนะครับคุณต้องแน่ใจซะก่อนว่าคุณจะไม่เคารพสักการะกราบไหว้บูชาจะไม่วิงวอนบนบานอธิษฐานต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียว และถ้าหากว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะทำเช่นนั้นได้แล้วนะครับคุณก็ บอกกับพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าของศาสนาอิสลามเพราะว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาของพระผู้เป็นเจ้า คุณบอกกับพระองค์ด้วยการกล่าวคำปฏิญาณนะครับเป็นภาษาไทยนะครับว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ แต่ถ้าหากว่ากล่าวเป็นภาษาอาหรับได้ก็ดีว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ถ้าคุณกล่าวคำปฏิญาณโดยที่คุณรู้ความหมายเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ คุณก็จะได้รับสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้สัญญาไว้นั่นก็คือว่าพระองค์จะอภัยบาปที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดสิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้เป็นความดีในอดีตเนี่ยพระองค์อนุญาตให้คุณนำเอาเข้ามาเป็นต้นในการใช้ชีวิตในอิสลาม แต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเมื่อคุณสัญญากับพระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับการทดสอบนี่มีสองแบบนะครับแบบแรกก็คือการทดสอบด้วยสิ่งที่ดีๆ เช่นให้คุณมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมานะครับ คุณก็อย่าได้ลำพองใจแต่ให้ตระหนักเอาไว้ว่านี่คือความโปรดปรานที่พระเจ้าได้ประทานให้แล้วก็มี บททดสอบเอาไว้ด้วยว่าเมื่อคุณได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าแล้วเนี่ย คุณจะขอบคุณพระองค์ไหมแล้วคุณจะแบ่งปันสิ่งที่คุณได้รับ จากความโปรดปรานของพระองค์หรือเปล่าฉะนั้นทุกครั้งนะครับที่ได้รับสิ่งดีๆหลังจากว่าเป็น muslim แล้วเนี่ยนะครับก็คือคุณกล่าวคำขอบคุณพระเจ้าสั้นๆด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็แบ่งปันสิ่งที่คุณได้รับจากพระเจ้าให้กับคนที่ไม่มีโอกาสได้รับเหมือนคุณเอาคนที่อยู่ใกล้ๆเคียงเนี่ยนะครับบ้างบ้างน้อยบ้างก็สุดแล้วแต่ตามความสมัครใจของคุณ แต่การขอบคุณพระเจ้าที่ดีที่สุดก็คือการละหมาด เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณมาเป็น muslim แล้วนะครับคุณก็เป็นบ่าวของพระเจ้าต้องแสดงความกตัญญูออกมา โดยการละหมาดเป็นการขอบคุณพระองค์ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับพระองค์จะทดสอบคุณด้วยสิ่งที่คุณไม่เคยเจอ เช่นเคราะห์กรรมความทุกข์ยากลำบากความสูญเสีย ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องเจอนะครับ แต่ว่าเมื่อเจอแล้วเนี่ยนะครับ ในอิสลามพระพุทธเจ้าก็จะสอนว่าเนี่ยมันเป็นบททดสอบครับว่า เราจะมีความอดทนเราจะมีความศรัทธามั่นในพระองค์หรือไม่นะครับมันเป็นบททดสอบคล้ายๆกับเราอยู่ในโรงเรียนนะครับเราจะต้องเลื่อนชั้นเราก็ต้องสอบเราจะเรียนจบเราก็ต้องสอบนะครับแต่ว่าห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือโลกนี้นะครับแล้วเราทุกคนมาอยู่ในโลกนี้แล้วก็ต้องเจอการทดสอบ แต่ว่า การทดสอบด้วยเคราะห์กรรมเนี่ยมีคำเฉลยที่พระเจ้าได้ประทานให้มาแล้วนะครับนั่นก็คืออดทนละหมาด ขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์ย้ำอีกทีนะครับเมื่อเราประสบเคราะห์กรรมความทุกข์ยากลำบาก สิ่งที่จะผ่านไปได้ก็คืออดทนละหมาดขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์แต่สักพักหนึ่งนะครับถ้าอัลเลาะห์เห็นว่าคุณอดทนคุณยังขอความช่วยเหลือต่อพระองค์ยังศรัทธาในพระองค์พระองค์ก็จะ ให้คุณผ่านการทดสอบและเมื่อผ่านการทดสอบแล้วเนี่ยพระองค์จะตอบแทนรางวัลแก่คุณในฐานะที่คุณผ่านการทดสอบ ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือหลังจากมาเข้ารับอิสลามหรือว่าเป็น muslim แล้วนะครับชีวิตจะมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งร้าย ถ้าดีก็ละหมาด ขอบคุณอัลลอฮ์แบ่งปันถ้าเจอเรื่องร้ายๆนะครับเรื่องเจอเคราะห์กรรมนะครับก็ ละหมาดอดทนขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์พูดง่ายๆก็คืออย่าทิ้งละหมาดไม่ว่าชีวิตจะดีหรือร้ายนะครับถ้าดีละหมาดขอบคุณอัลลอฮ์แบ่งปันถ้าร้ายละหมาดอดทนขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์แล้วก็ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้านะครับเมื่อคุณกล่าวคำปฏิญาณตนต่อพระผู้เป็นเจ้า นั่นผมจะเปรียบเทียบนะครับว่ามันเหมือนกับคุณไปสมัครงาน ถ้าคุณไปสมัครงานคุณจะต้องรู้ว่าเจ้าของบริษัทหรือผู้จัดการบริษัทเนี่ยเป็นใครคุณต้องอ่าน job description คำอธิบายต่างๆที่คุณจะต้อง ทำตัวอยู่ในบริษัทที่คุณไปสมัครงานเมื่อคุณอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็เซ็นสัญญาแล้วคุณก็เข้าทำงานนะครับเป็นลูกจ้างของบริษัทนั้นแล้วก็ทำตามกฎตามระเบียบซึ่งคุณได้รับรู้แล้วเช่นกันนะครับเมื่อคุณเข้ามาในอิสลามคุณต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นนาย อ่านกฎระเบียบของพระองค์ว่าคุณต้องทำอะไรแล้วคุณก็เซ็นสัญญากับพระองค์ด้วยการกล่าวคำปฏิญาณว่าอัชฮะดุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ซึ่งมีความหมายว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระองค์สัญญานี้คุณได้ทำกับพระองค์นะครับมีความหมายว่านับแต่นี้ต่อไป คุณจะไม่เคารพสักการะกราบไหว้บูชาคุณจะไม่วิงวอนบนบานอธิษฐานต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวแล้วคุณจะเชื่อฟังพระองค์ตามที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานี่คือสาระสำคัญของสัญญาหรือคำปฏิญาณที่คุณต้องกล่าวและต้องเข้าใจเมื่อคุณเข้ารับอิสลามและต้องการที่มาเป็น muslim เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ